สวัสดีค่ะ มันเป็นเห็ดที่ด้านหลังดอกนะจะคล้ายๆปีกเหยี่ยว แต่ไม่ใช่เห็ดปีกเหยี่ยวนะคะ มันคล้ายๆกับเห็ดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ที่เคยเห็นคนเขาเก็บเนี่ยค่ะ มันมีกลีบด้วยนะ ส่วนอันนั้นเป็นเห็ดผึ้ง นี่ เนี่ย มันมีกลีบ ตรงจุดเนี้ยหลายดอกเลย เป็นสิบๆ ดอก โอ้โห ดอกนั้น โอ้โห ดอกนี้ยิ่งเหมือนเลย เหมือนมากเลยเนี่ยค่ะ โอ้ย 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 กิ่งไม้เกี่ยวหมวก นั่นน่ะ มันเหมือนปีกเหยี่ยวมากเลยนี่ อยู่ตรงนี้ที่เท่าที่เห็นมีอยู่สองดอกนะคะ มันมีกลีบอยู่ใต้ดอกด้วย แล้วก็อยู่ตรงจุดนั้น นั่นค่ะ ทั้งแถบเลยอะ มันคือเห็ดอะไรเนาะ ดูลักษณะอีกครั้ง มันเหมือนปีกเหยี่ยวมากเลย มันคล้ายเห็ดที่เคยเห็น เหมือนกับเห็น เคยเห็นมีคนเก็บ ไหนดูสิ มันคล้อยลงไปนั่นน่ะ มันคล้อยเป็นหน้าผาลงไปสระน้ำนั่นน่ะ ไม่ใช่สระน้ำ บึง โอ้ ตรงจุดนั้น ตรงจุดนั้นเกือบหกดอก เดี๋ยวหาทางจะพาไปดูใกล้ๆ นี่ประโยชน์ของกิ่งไม้ยึดได้ ดอกเมื่อกี้สวยมาก มีอีกไหม นั่นนะคะ ตรงเนี้ยเป็นทิวเลย ไหนดูฝั่งนี้สิ ไปก่อนนะคะ ไหนดูตรงจุดนี้สิ ดูตรงจุดนี้สิ นี่อะไรนี่ โอ้ ไม่ใช่ ไม่มีค่ะ ตรงจุดนี้